โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางถึงช่วงเวลาของ ห้า คู่ สี่โมงเย็นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เขาร่วมชมลงลูกหนังได้ที่ at เอ็ม วี พี สามสิบสาม นะครับอ่ะห้าคู่มาจาก ห้า ลีกเลยนะครับ พี่จะชอบไปที่ฮาวิดอฟเจ้าถิ่นเลยครับในลีกเดนมาร์กลีกรองนะครับจะไม่แพ้ลิงบี้เป็นอย่างน้อย
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
บอลโรมาเนียชอบโบโตซานี่ครับมองว่าจะเบียดชนะยูเทอารัตได้ในบอลสวีเดนลีกรองพี่เอกชอบไปที่ซานวีอาเล่นพี่เอกชอบไปที่ทีมอย่างออกไกลครับแม้ว่าจะไปเยือนแต่จะบุกไปเบียดชนะซานวีเคนนะครับบอลลีกรองเนเธอร์แลนด์ชอบวีเทสในบ้านจะไม่แพ้เดนบอชเป็นอย่างน้อยและลีกทูของอังกฤษชอบไปที่ฮาโรเกตเจ้าถิ่นนะครับมองว่าฮาโรเกตจะมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป ห้า ทีมนะครับชอบไปที่ฮาวิโดฟโบโตซานีออกไกลวิเทสและฮาโรเกตขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย